ให้เธอต่อไป นานๆต่อให้ฝันมันไกลขอบฟ้าเพียงนี้ก็อยู่ด้วยกันแล้วยอมจงมั่นใจ กอดกันไป นานๆจับมือฉันแล้วไปต่อไป นานๆอย่ายอมแพ้ฉันยังอยู่ข้างเคียงกายอยู่เพื่อเธอจะเดิน
อ่าครับ วันนี้ก็จะมาเล่นเกมเดิมครับ ทุกคนคงอาจจะไม่เคยรู้จัก แต่ผมก็รู้จักอยู่บ้างนะ อืม วันนี้ไปตบใครดี อืม กูไม่ตบผู้หญิงอะปะวะ มาเลยอ้วน กูไม่แพ้มึงหรอก เลือกหัวแม่งเลย สัตว์ เออ กูเริ่มหลังก็ได้อะ มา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  การเทียดอะไรมั่งวะเนี่ยสัตว์ เออ หมอบแค่มอนเตอร์อย่างเดียว อย่าหวังว่ามันจะทำอะไรกูได้ ผมกดลดเสียงแป๊บหนึ่งครับ เช็คการ์ดเวทมนต์ไหละโมบเฮือ ดับเบิลดรอ ไม่ครับ ดับเบิลดรอแล้วไปอะไรต่อ
ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนฮอกวอตส์ <laughs> ผิดเรื่อง
คือมาจากไหนวะ ดับเบิลดอเพียงแต่มันกดเกินไปนิดหนึ่ง ไม่นิดแต่กูเยอะเลยล่ะ เออ ทานเอนโดกูจะจบไอ้สัตว์มีปัญหาอะไรไหม ตัวเฮียอะไรวะแพนด้ามหากาพย์ เอื้อกูลบพันหก เอื้ออ้าวสองพันแล้วไอ้สัตว์ เรียก ออกมาเลย Red Eye Be Crack กูจะเชื่อมั่นในการ์ดอะ เทิร์นของฉัน มาแล้ว เยี่ยม ข้าขอใช้สกิลของ Red Eye Be Crack ออกมาเลย นอกจากนั้นนะคือ Space Summon Red Eye Darkness Dragon จากนั้น อัญเชิญ มึงเสร็จกูอะ โจมตี ไปเลย Burst Stream เออ บูม โอ้โห แค่นี้ก็พอใจแล้วอะ ทานเอนโด
กินไหมเนี่ยเจ๊ เจ๊
โอ้โห โทษทีพอดีว่ามันหยุดพักแวบไปแป๊บหนึ่งมอบหนึ่งไปอะ แล้วก็เซตที่สักอย่างไว้อะ คงไปแค่ทางเวทมันก็กับดักอะ ดังนั้นผมก็จะ ทำตามคำขอมันมาเลย เข้าสู่เฟสโจมตี ไม่มีทางมีพลังป้องกันเกิน หนึ่งพันแปดร้อย ดังนั้นก็โจมตีซับแม่ง อืม เพื่ออะไร สกิลเฮียอะไรมึงสัตว์ ไปเลยอ่ะ อย่าบอกว่าบูอายแม่งจะไม่มีบทอ่ะ ที่คุณได้ยินหลายคลิปว่ามันมีเสียงแทรกซื่อๆอะไรเนี่ย เพราะว่า เอิม มันไม่ช็อตอะ ครับ อืม ไม่ช็อต เออ ไม่ช็อตจริง เพราะเงินไม่มีอะ เอาแค่นี้ไปก่อนแล้วกันนะ โอ้โห มึงเสร็จกูดิ ฉันเชื่อมันในการ์ดอะ ออกมาเลย หลังจากนั้น ก็
หมดเวลาแกแล้วยูกิ ฉันขอบูชายัญธนูทวย บวกกับเงินอีกห้าบาท เพื่ออัญเชิญ บลูอายไวท์เทนนี่
โอ้ข้าขอสังเวยม็อบพันปีสองใบจากนั้น ข้าขอร่ายบัวอายไว้ดัง
เออ เดี๋ยวบูอายน้อยใจเหรอ เอานี่ไปเลย เผื่อบูอายมันน้อยใจอ่ะ กูว่าแล้ว อืม บูอายไม่น้อยใจ เออมึงเสร็จกูดิ
การหมอบอยู่สักใบอย่ามาซ่ากับสโมสรไปได้แล้ว
ไปเลยอ่ะ เกนจิจงบินไป เขาไร้พอยโดยตรง เอื้อ สามพันเนอะ แอมเดอะวินเนอร์ ได้เงินห้าร้อยสิบสองอะ ไอ้สัส ให้น้อยจัด ขอจบ อี พี แรกแต่เพียงนี้ครับ สวัสดีครับ